สวัสดีครับพบกับเอกปรุงรสอีกเช่นเคย วันนี้ผมจะพาไปดูวิธีการทำน้ำอ้อยสด ผึ้งเยอะแยะนะครับ แต่ไม่ตอดนะครับไม่ใช่ไม่ต่อยนะครับ นี่นะฮะ ขนาดจับแขนผมนะครับ นี่ครับไม่ตอดไม่ต่อยนะครับผม พาไปดูใกล้ๆ นี่แหละครับเยอะแยะไปหมดเลย ผมถามพี่เขาว่า ทำไมเยอะจังวะ พี่ก็บอกว่า ตอนเย็นๆน่ะเยอะกว่านี้อีกนี่เพิ่งตั้งร้านเสร็จ โอ้โหโพดโพ <laughs> พี่ก็บอกว่ามันไม่ตอดเออไม่ใช่ไม่ต่อยนะครับคนจะเดินผ่านไปมาจับใจใช้สอยนะครับผลไม้รากไม้ที่ตลาดเพชรอารีนี้ถูกจริงๆลองกองถูกมากนะครับ สี่กิโลร้อย ว่าจะเป็นเงาะ ลำไยนะครับ ถูกจริงๆนะครับลำไยโลละสามสิบห้าบาทนะครับผม ว่าจะเป็นผักสดปลาต่างๆนะครับปลาสดอาหารสด ที่ตลาดเพชรอารีเนี่ยมีทุกอย่างนะครับของถูกด้วย นะครับผมถ้าใครอยู่ใกล้ๆลองแวะไปดูไปชมกันกันแล้วกันนะครับผมรับรองว่าท่านอดซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านไม่หวาดไม่ไหวแน่นอนนะครับนี่ฮะเยอะแยะไปหมด สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมติดตาม ช่องเพลงของผมนะครับช่องนาคำมิวสิกนะครับแล้วก็ช่องอีสานพาแยงนะครับจะมีอาหารการกินนะครับส่วนนาคำมิวสิกนี้จะเป็นช่องเพลงของผมนะครับ ขอกราบสวัสดีครับบ๊ายบาย